เอาเลยครับวันนี้ก็กล่าวสวัสดี ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่น่ารักกันทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผม motonews วันนี้จะมีเรื่องราวดีๆ สาระดีๆ มาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ก่อนจะไปชมกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆ จาก motonews นะครับ เปิดมาที่ทางค่าย Toyota Toyota ได้เปิดรุ่นพิเศษออกมา เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2020 คือรุ่น Nero Safety Plus ที่เริ่มต้นในราคา 796,000 บาท ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วนของประเทศไทยนั้นยังไม่มีข่าวสารแต่อย่างใด ก็ต้องรอการติดตามกันดูนะครับ Toyota C-HR คันนี้เป็นรุ่นพิเศษ Nero Safety Plus เน้นการตกแต่งเป็นพิเศษ และมีการเพิ่มระบบความปลอดภัยที่ดีขึ้น ก่อนจะไปดูอย่างอื่น มาดูที่ราคาจำหน่ายของรุ่นพิเศษก่อนอื่นเลย รุ่น 1.2L GT รุ่นพิเศษ Mode-Nero Safety Plus 2WD Super CVT I ราคาจะอยู่ที่ 2,715,000 เยน ราคาประมาณเงินไทยจะอยู่ที่ 796,000 บาท รุ่นที่ 2 ก็จะเป็น 1.2 ลิตร หรือ 1.2L GT รุ่นพิเศษ Mode-Nero Safety Plus เช่นกัน จะแตกต่างกันอยู่ที่ 4WD Super CVT-i ราคาก็จะอยู่ที่ 2,913,000 เยน ราคาประมาณเงินไทยจะอยู่ที่ 854,000 บาท รุ่นสุดท้ายคือรุ่นพิเศษเลยจริงๆ คือรุ่น 1.8 Hybrid G Mode Nero Safety Plus 2WD เท่านั้น ราคาของรถคันนี้ก็จะอยู่ที่ 345,000 เยน ราคาประมาณ 892,000 บาท Nero Safety Plus มีการเพิ่มเติมกันชนหน้าสีดำสปอร์ต ล้ออัลลอยสีดำ เบาะนั่งสีดำ แผงหน้าปัดตกแต่งด้วยสีดำ ขอบประตูสีดำ มีการตกแต่งด้วยสีดำอย่างลงตัว และยังมาพร้อมเทคโนโลยีกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา และยังมาพร้อมระบบชะลอกันชนหลัง PKHB ตัวถัง Two Tone มีให้เลือกทั้ง 3 สี ตัวถังสีเดียว Monotone มีให้เลือกทั้ง 5 สี สีทั้งหมดผมขึ้นให้ดูแล้วนะครับ มาดูที่ขนาดมิติของตัวถังกันบ้าง ความยาว 4,350 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,795 มิลลิเมตร ความสูงโดยรวม 1,555 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,640 มิลลิเมตร เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ H4 4 สูบ 1.2 ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 116 แรงม้า ที่ 5,200 รอบถึง 5,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 185 นิวตันเมตร ที่ 1,500 รอบถึง 4,000 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ Super CVT-i อัตราการสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ 5.4 กิโลเมตรต่อลิตร ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 2WD ทับ 4WD เครื่องยนต์ไฮบริด THS LL หรือ LL นั่นเองนะครับ 1.8 ลิตร 4 สูบ DOHC ผมจะพูดเป็นทางการนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีภาษาอังกฤษเยอะเกินนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดผิดพลาด ผมก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เราก็ต้องไปต่อกันแล้วนะครับ ในตอนนี้เครื่องยนต์ไฮบริดให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 98 แรงม้าที่ 5,200 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 142 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาที มอเตอร์ไฟฟ้า 72 แรงม้า แรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ 162 นิวตันเมตร ส่งกำลังไฟฟ้าแปรผันต่อเนื่อง อัตราการสิ้นเปลือง 30.2 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบขับเคลื่อน 2WD เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 122 แรงม้า จับคู่ด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ความสะดวกสบายมาพร้อมหน้าจอมัลติมีเดียใหม่ 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรถยนต์ทุกคัน และบริการ T-Connect ฟรี 3 ปี Toyota Safety Sense เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรถทุกคัน ได้แก่ PCS LDA และ ASB ที่มาพร้อมระบบไฟสูงอัตโนมัติ Automatic High Beam ระบบการแจ้งเตือนออกนอกช่องจราจร และระบบต่างๆ ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ส่วนวันนี้ moto news ก็ขอลากันไปก่อนด้วยนะครับ ผมเจ็บคอแล้วนะครับ พูดมานานมากนะครับ ใครที่สงสารก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะถึง1,000 sub แล้วนะครับ ก็กดกันหน่อยนะครับผม แน่นอนว่าช่อง moto news จะมีข่าวสารและสาระดีๆ มาให้ชมกันทุกวันนะครับ ถ้าไม่ทุกวันก็วันเว้นวันนะครับ เพราะว่าข่าวสารยังไม่มากันนะครับ ก็รอๆกันหน่อยนะครับ ส่วนวันนี้ moto news ก็ขอลากันไปก่อนด้วยนะครับ